ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี กันทุกๆท่านแล้วก็ทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่กำลังเทียบเสียงเทียบเสียงแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ลูกค้าเจ้าของ Marshall มาแล้วนะครับ <laughs> ลูกค้านะครับซื้อ Marshall มาอ่าพี่เกิดเอ่อซื้อเท่าไหร่ Marshall นี้ซื้อเท่าไหร่มือสองซื้ออะไร
แปดพัน
แปดพันอ่านี่นะครับได้ชัดเจนนะครับแปดพันนะครับลูกค้าซื้อ Marshall เอ้ยแหม Marshall แท้นะครับ Marshall แท้นะครับลูกนี้ในราคา แปดพัน บาทมือสองนะครับพอดี อ่าลูกค้าได้ส่งมาซ่อมนะครับอาการมันติดติดดับดับๆนะครับก็ผมได้เช็คนะครับเจอแล้วครับอ่ะสายแพนะครับชุดสายแพมีปัญหานะครับก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับนะ Marshall แท้ลูกนี้นะครับอันนี้เป็นดอกประมาณห้านิ้วนะครับดอกใหญ่กว่าของผมอีกใหญ่ของผมกว่านะใหญ่แน่นอนนะครับห้านิ้วนะครับนะเป็นรุ่นแบบมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับอ่ะมีแบตเตอรี่โอเคนะครับนะนะเห็นปะอ่าอันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ test test เสียงเทียบคู่กับตู้ของผมเอง <laughs> นะได้ป่ะพี่เกิดนะได้นะ
ได้ได้ได้
<laughs> นะก็ อ่าเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับมือสองแปดพันกว่าบาทอ่าตีแปดพันบวกกันรวมค่าส่งเนาะพี่เกิดซื้อมานะครับนะ ก็ใช้ได้ดอกห้านิ้วนะครับที่ดูนะครับเป็น Marshall แท้นะครับนะเสร็จแล้ว เป็นไงอ่ะก็จะมา test เสียงเทียบกับตู้ผมทำเอง <laughs> อย่างฮาอย่างฮานะครับก็มี เอฟ ซี ขอมาหลายคนพี่เกิดนั่งได้ผมทำความสะอาดแล้วได้เลยเก้าอี้มานั่งได้เลยดับเครื่องดับเครื่องก่อนอ่าฟังเสียงเดี๋ยวมาฟังเสียงเทียบกันนะครับ <laughs> ไว้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เคยขอมานานแล้วนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามผมเคยขอมานานแล้วอาจารย์เอาตู้บลูทูธอาจารย์อะเทียบคู่กับระดับแบบมือโปรนะเช่น Defender Marshall อย่างเงี้ย เจ บี แอล นะได้ไหมโอ้โหนานๆจะได้สัมผัสของแท้สักทีเราสร้างเองตลอดนะครับ <laughs> นะครับคือผมทำตู้ลำโพงเองผมก็เลยไม่ค่อยได้สัมผัสพวกของมีแบรนด์เท่าไหร่นะครับนะวันนี้ก็ได้สัมผัสกับ Marshall แท้นะครับก็เลยถือโอกาสเอาตู้ของผมเองนะครับนี่เทียบกันเลยตู้ผมเองผมใช้ตู้ อ่าแค่มือสองทั้งหมดนะครับมือสองทั้งหมดเลยดอกลำโพงนี้เป็นดอกของลำโพง เอส เค จี นะครับนะของผมเองนะของผมเป็นลำโพง เอส เค จี เสียงแหลมมาจาก เอส เค จี วงจรเป็นอ่าตัวหนึ่งร้อยคูณสองอ่า Z แซด เค นะ Z ไหน แซด เค หนึ่งร้อยสอง อ่าตัว เอ็ม ที เดี๋ยวผมหยิบวงจรให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง
ต้องฟังเสียง
เปิดหม้อ ไปอะไร เชื่อมแล้วใช่ปะ เชื่อมแล้วอ่า อันนี้ลูกค้าเชื่อมแล้วนะครับ <laughs> โอเคเชื่อมแล้วอ่ะโอเคสักครู่ผมวิ่งไปเอา power ดูนี่ผมใช้ตัวนี้นะครับนะตัวของผมนะใช้ตัว แซด เค หนึ่งร้อยสอง เอ็ม ที นะครับนะ ใช้ประมาณดอกสี่นิ้วเสียงแหลมของ เอ็กซ์ เค จี ดอก เอ็กซ์ เค จี นะครับเคยรีวิวแล้วเคยรีวิวแล้วนานแล้ว <laughs> นะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ตัวเหมือนกันนะครับถอดก่อนถอดก่อนอ่าเดี๋ยวเอาเปรียบกันนี่ ผมผมผมจะลูกใหญ่กว่า ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ตัวเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวหมุนเอาเอา Marshall ออกก่อนให้ดูหน่อยอ่าได้เทียบกันได้นี่นะมีแบตเตอรี่ตัวเหมือนกันนะครับนะ อืม โอเคนะครับส่วนของลูกพี่ก็แบตเตอรี่ตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ test เสียงให้ฟังให้ชมกันนะครับ เอฟ ซี ขอมานานแล้วโหกว่าจะจับของมีแบรนด์ได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่ผมขอปิดบลูทูธพี่หน่อยนะ
อ่าอ่าอ่าปิดเลย
อ่ากดนะปิดปิดปิดบลูทูธพี่ก่อน
เออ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 
ชึบอ่ะโอเค
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว มานี่เลย
ถ้า
ใช้เครื่องเดียวกันเปิดเดียวกัน ยังไงนะถ้ายังไง
ถ้าอันนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปซื้อด้วย
เชื่อมอันนี้เชื่อมต่อ ฮะ
ถ้ามันถูกใจอ่ะ
ถูกใจอ่าอย่าฟังผมอ่ะอีราคาผมคนละเรื่องพี่
เออ เออ
<laughs> ราคาผมคนละเรื่องนะครับอ่ะ เดี๋ยวฟังของมา Marshall ก่อนเลยนี่ฟัง Marshall ก่อนเลยนะครับเชื่อมต่อ Marshall ก่อนนะครับ เปิดเปิดเบสให้สุดเสียงแหลมให้สุดนะครับให้เหมือนกันนะครับเบสสุดกลางแหลมสุดนะครับไอ้ของผมก็เบสสุดกลางแหลมสุดนะครับเหลือแต่ volume นะครับนะ เอาเพลงลูกทุ่งเลย ลูกทุ่งนะครับลูกทุ่งรายละเอียดกว่านะครับเอาเพลง นี่กว่าฟังก่อนเพลงอะไรไม่รู้
อย่างต้องรอ
อ่านี่นี่นี่
จี เอ็ม เอ็ม Grammy Playlist
อ่า ขออนุญาตค่าย จี เอ็ม เอ็ม นะครับอย่าบล็อกผมเลยนะ <laughs> อ่ะ อ่าอันนี้ Marshall นะครับ Marshall ฟังก่อนฟังก่อน
สวัสดีครับพี่ดีเจใจดี
อ่า Marshall นะครับ Marshall
ผมมีเรื่องขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ
นุ่ม
แฟนผมหายจากบ้านไปตั้งหลายเดือนแล้ว
นุ่มเหมือนกัน เสียงแหลมใช้ได้ เสียงแหลมสองตัวมา Marshall สองตัว
ผมออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ
หน้ากับหลัง ผมตัวเดียว
เขาชอบฟังรายการของพี่มาก
เดี๋ยวให้เนื้อมาก่อนให้เนื้อมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยสลับตู้
พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยประกาศตามหาเขาให้ผมที วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ทีทุกนาทีผมนี้
ได้เนื้อเบส เสียงแหลมใส
เจียนบ้า
แต่ว่า
ไม่รู้ทำไม
ลูกตึกยังไม่มา
เธอจึง
แต่มันนิ่มนะ
นิ่ม
หนีไปไม่ลา
Marshall
ทิ้ง
อืม
ให้ผมห่วงหา รอเธอกลับมา
อ่ะเดี๋ยวลองลองผมครับแต่ท่อนสองท่อนสองผม
เดี๋ยวฟัง อ่า
อ่าเดี๋ยวย้ายก่อน ย้ายนะย้ายเลย อ่ะโอเค
ถ้อยคำอ่อนวอน ฝากเป็นบทกลอนให้เธอย้อนคืนบ้านคืนถิ่น ช่วยอ่านทุกวัน
ไม่หนีเลยนะ
ไม่นานเธอคงได้
นิดหน่อย นิดดอก เอ็ม เค จี ไง
ยินฝากลอนผ่านคลื่นบอยบินไปถึง
เดี๋ยวค่อยว่าราคา
ยุพินว่ามีคนรอ
<laughs> อ่า
พี่เฝ้ารอ รอน้องกลับ หลับไม่ลง
มีเพลงเทสอีกไงเนี่ย
เจ้าไปหลง อยู่ที่ไหน กับใครหนอ ทิ้งให้พี่ ปวดร้าว เฝ้าแต่รอ เจ็บและท้อ ก็จะขอ รอ
อ่ะเดี๋ยวฟังเป็นแนวผู้หญิงบ้างนะครับเอาสั้นๆนะครับ เพลงนี้เลยเพลงนี้เลย อันนี้ตู้ผมนะครับตู้ผมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะย้ายฟังช่วงกลางเพลงผมจะย้ายมา อันนี้เสียงแหลมดอกเดียว ดอก เอ ที จี ดอกถูกๆอ่ะ <laughs> เอาพอดีพอดี ไอ้ตัวนี้เบสจะหนักเบสจะหนักมากต้องบางๆเลย อ่าเนี่ย อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยสวย
ตั้งตารอปานใดน้อคนรอจะมา คิดถึงสัญญา
อ่าเดี๋ยวลอง Marshall มั่ง
อายบอกว่าจะมาบ่ดน จอบทั้งสอง
ย้าย Marshall นะครับย้ายมา Marshall นะครับอ่า
ลน มือหนึ่งสองมือกะพ้นบ่เห็นคนเฝ้ารอ
นิดหน่อยอ่ะ
กลับมา
<laughs> ถ้ามันอยู่เสียงกลางผมจะได้กลางกว่า
เพียงหนึ่งวัน
อืม
ปานจากกันไปถึงหนึ่งปี คิดฮอดคิดฮอดอีหลี
อันนี้ตัวเนี้ยบ้าน
บ่แม่นพี่
เออ
บ้านบ้าน
ตีที่
แต่เราชอบแบบนี้ว่ะ
จำยังจา
ๆเอา
ยามกินข้าวซ้ำมีเงา
เท่าไหร่วะ
อายนั่งรวมทาง
<laughs> ผมทำผมทำมานานแล้วตัวเนี้ย เนี่ยหนูก็ทำ
คิดถึง คำอ้อนก็ลา
เยอะแยะเลย ตู้ทำขายมานานแล้ว
จนใทราล่วงลาลับโล
เออทำขายใน YouTube มานานแล้วไม่มีใครรู้หรอก เพราะผมมันเป็นตู้แบบไม่สวยอ่ะ
ก แล้วนำตอนคำคำพระยังกลองแลง
เราไม่เน้นที่สวย
ยิ่งคิดยิ่งคิดหอดแหงสายลมแรงพัดป่ายยอดมวย
ปรับปรับให้ดังดีที่สุดอ่ะ
ไปสุขอยู่ใส
ให้ดังดีสุดแบบสุดของตัวมันอ่ะ
เอาสาวใดใส่หนอเดินคอ
อันนี้ Marshall นะครับ Marshall
หูบอให้น้อเป็นห่วงน้ำตา
อันนี้ของผม ของผมนะครับ อ่า ไปไหม
ห่วงหา อา
อะไรยิ่งกว่า
ลัย
<laughs>
นับนิ้วคอยใจล่องลอยคอยอายจะมา
อันนี้ของผมนะครับ เบสมันคนละเรื่องกันเลย
ลมหวนไปป่วนอุราเพิ่นแน่นาสาวป่าอาลัย
มันมาคนละอย่างกัน โอ้โห แปดพันกว่าเนี่ย
บอกเพิ่นแน่เฝ้า
<laughs> ผมไม่ถึงนะเนี่ย เดี๋ยวคุยราคาหลังไมค์
มาแวสาวเป็นไข่ใจ บอกนำว่าคำฝากอาย
ลองหลายๆเพลงนะ
มัดหัวใจ
ลองเพลงซาวมั่ง
ผู้ใดให้
หาเพลงลองก่อน
ขอ นับนิ้วคอยใจล่องลอยคอย
ลองหลายๆเพลงหลายๆเพลง
Take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. I'll take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the
นี่อันนี้ของครูไทย นี่ดีกว่า ฝรั่งดีกว่า อืม นี่ เอาปรับอันนี้ของผมเบสมันจะเวอร์ มันจะเวอร์อะต้องบอกให้ตอนสวยๆอ่ะ ต้องแต่งหน่อย
ناخد أنا راحتي ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم. وني نعيش حياتي
โอ้โห เบสเยอะ
ناخد أنا راحتي
เออ ประมาณนี้
ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم.
บ้านบ้าน เดี๋ยวลองย้าย Marshall นะ ย้ายย้ายย้ายต่อ อันนี้อันนี้ อันนี้ Marshall โอ้เบสนุ่ม เออมันได้ลูกลึกนุ่มด้วยนุ่ม แต่กลางจะบางไปเลยกลางแบบจะบางไปแต่เบสได้นุ่มนุ่มเลยนุ่ม แต่เสียงแหลมมันจะเสียงแหลมมากลางจะแต่ได้ลูกเบสลูกนุ่มอ่ะ เออ อืมอืมใช่
نتعلم دنيا هكا بغات عيشها وما تندم، خلوني نعيش حياتي ناخد أنا راحتي،
ได้นุ่มนุ่ม
اللي فات مات ولاو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم
อันนี้มันได้แรง
เออมันได้แรงแรง
แรง ตึบมันรู้เลยเขาอกเลยตึบตึบเลย
عيشها وما تندم، هكا ديما
แล้วนี้ฝรั่งจะเป็นอย่างนี้ ลองเพลงเพลงไทยบ้าง
أنا كنغني تختار التبسيمة علاش نعصب راسي.
อันนี้นุ่ม เอานี่เลย นี่ในฝัน ของยุ้ยฟังนะเอ้ยเดี๋ยวในฝันไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอากาญจนาดีกว่า เอากุหลาบเบงพิงดีกว่า นี่กุหลาบเบง อ่ะย้อนเลยอ่ะนี่กุหลาบเบงพิง อืมลองฟังเรื่อยๆ Marshall อันนี้ Marshall นะครับเพื่อนๆ Marshall
กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง
ใส่หูฟังนะครับ อยากจะฟังเสียงดีๆต้องใส่หูฟังนะครับเพื่อนๆ
เป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม
ใส่หูฟังฟัง
ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลม
เดี๋ยวผมจะย้ายย้ายไปแล้วของผมนะ
ปั้นทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ
อ่ะ ต้องเบาหน่อย ของผมจะได้เบสแบบจะแข็งแข็งพอกๆหน่อยเพราะดอกมันไม่ได้ดอก เอ็ก เค จี โอ้ราคาดอกมันเทียบกันไม่ได้แล้ว
กุหลาบเมืองไหนทั่วดินแคว้น
เอาโอเคนะครับเพื่อนๆนะก็เนี่ยนะเทียบกันหลายๆเพลงหลายๆสไตล์นะครับก็น่าจะโอเคนะครับผมเทียบให้ฟังแล้วนะ เอฟ ซี ขอมาโอเคนะครับวันนี้นะครับผมนะครับร้าน เอ็ม อิเล็กทรอนิกส์นะครับครูเอ็มนะครับพร้อมพี่เกิดนะครับเจ้าของตู้ Marshall นะครับก็ ได้ทดลองทดสอบกันแล้วเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องราคาหลังไมค์แล้ว <laughs> ค่อยว่ากันนะครับ ราคาพร้อมแบตเตอรี่กับไม่มีแบตเตอรี่แล้วก็สเปคนะครับอ่ะค่อยว่ากันนะครับ อันนี้หลังไมค์นะไม่เกี่ยวกันนะ ไม่ออกสื่อนะครับ เดี๋ยวจะเป็นกระแสดราม่ากันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมครูเอ็มนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านท่าโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับของพี่เกิดนะครับ เจ้าของตู้ Marshall ก็ขออ่ะทำการทดสอบอ่าเทียบเสียงระหว่าง Marshall แท้นะครับ กับตู้ handmade นะครับ <laughs> เท่านี้นะครับนะไม่มีแล้วใหม่นะครับ โอเคก็ฝากกันด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม